ครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Miranda ตัวนี้เป็นรหัส ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ชัตเตอร์เนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมาคือในสภาพนี้เลย ก็คือ กระจกค้างแต่ม่านเนี่ยยังอยู่แบบนี้อยู่นะ ทีนี้ผมก็เลยลองเอากระจกมันลงมานะ พอเอากระจกลงมาเนี่ยสามารถกดชัตเตอร์ได้นะครับ กดได้แต่ม่านอีกชุดหนึ่งเนี่ยไม่ปิด ไม่แน่ใจว่าม่านชัตเตอร์ขาดหรือเปล่านะ เดี๋ยวยังไง ผมเช็คดูภายในแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ลูกค้าทราบอีกทีนะ ในกรณีที่ม่านขาดเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ นะครับ แจ้งไว้เพื่อทราบครับ สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่กับ เจ้า Miranda นะ อันนี้ผมเอามาให้ดูภายในอะ ให้ดูภายใน โดยรวมๆก่อนเลย โดยรวมๆเนี่ยมันถูกฉีดน้ำมันมานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เลื่อมๆ อันนี้ผมเช็ดไปออกไปแล้วบางส่วนนะ ด้านใต้เนี่ย เป็นคราบน้ำมันหมดเลย อืม น่าจะโดนฉีดพวก เอ่อ ดับเบิลยู ดี หรือพวก พวกน้ำมันอเนกประสงค์มานะครับ อืม ก็เป็นปัญหาระดับหนึ่ง ก็จะพยายามจะล้างออกให้หมดนะครับ แต่ตัวนี้มัน อาจจะไม่หมด เพราะว่ามันมาทั้งตัวเลย และอีกอย่างคือถ้าเกิดให้เอาไปแช่พวกเบนซินขาวเนี่ย มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวม่านชัตเตอร์เนี่ยมันจะหลุดขาดออกหมดเลย อืม แล้วผมก็จะไม่ถอดมันด้วยนะ ตัวนี้โครงสร้างกลไกค่อนข้างจะซับซ้อน มาก อืม ไม่เหมือนกับกล้องญี่ปุ่นเลย ทีนี้ ตอนนี้ผมแก้ไขเรื่องปัญหาชัตเตอร์ได้ละ จะ test ให้ดู นี่ชัตเตอร์ B สาเหตุก็น่าจะมาจาก การ ไขปรับตั้งจูนในส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ผมก็กำลังไล่เก็บงานอยู่นะ ว่า เจ้าของเก่าเนี่ย ไปจุดไหนมาบ้าง แล้วก็กำลังไล่หาอยู่ ส่วนในห้องกระจกเนี่ยเห็นไหม กลไกมันเนี่ยก็งอแบบนี้นะครับ อืม เท่าที่ผมเจอในส่วนนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ส่วนอื่นๆเนี่ยยังสามารถทำงานได้ตาม ตามสเต็ปมันอะนะ ตรงนี้ก็มีแต่คราบน้ำมัน โชคดีที่ คราบน้ำมันเนี่ยไม่เข้าไปในพวกโฟกัสสกรีนนะ จะ test กลไกกระจกให้ดู ขึ้นชัตเตอร์แล้ว กดปุ๊บ อืม โอเค ยังไงเดี๋ยวไปชมตอนเสร็จเลยอีกทีแล้วกัน ขอบคุณครับ